สวัสดีค่ะ คนเกิดวันศุกร์ทุกทุกคน แม่หมอมาบอกดวง ทำหน้าที่บอกดวง เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคม 2564 จากวันที่ 22 ถึง 31 นะคะ ถึงสิ้นเดือนเลย ถ้ามีประโยชน์อันใด ต่อผู้ชมช่องดาวอาทิตย์ แม่หมอก็จะดีใจมากๆ เพราะความตั้งใจของแม่หมอ ต้องการให้ ได้ประโยชน์บ้าง อยากให้ทุกคนรู้สึกดีสบายใจขึ้น ในการที่แม่หมอมาบอกดวงนะคะ จะได้ใช้ชีวิต ด้วยความสบายใจหรือรู้ ว่าอะไรจะเกิดบ้าง ฟังคำทำนายของคนเกิดวันศุกร์ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ดีนะคะ ไพ่ดีมากๆค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตา หน้าไพ่นี้บอกถึง สิ่งดีๆและความสำเร็จ และยังหมายถึงการหมุนของกงล้อแห่งโชคชะตา ที่ย่อมมีขึ้นมีลงไปตามจังหวะชีวิต บางครั้งอาจมีอำนาจที่เหนือกว่า การควบคุม มาขับเคลื่อนชีวิตของเราให้ก้าวไป แต่สิ่งดีๆได้มาถึงคนวันศุกร์ ในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ฟังคำทำนายเลยค่ะ มาเรื่องสุขภาพ เป็นช่วงไม่มีปัญหา เรียกว่าแข็งแรงค่ะ ถ้าที่ป่วย ก็แข็งแรงขึ้นนะคะ มาถึงสัปดาห์นี้ ขอให้คุณระวังเรื่องน้ำหนักตัวค่ะ เมื่อสบายกายสบายใจคุณก็จะทานอร่อยไป ก็ขอให้ระวังนะคะ ถ้าคุณอ้วนขึ้น ระวังไขมันในเลือด ความดันอาจจะต่อด้วยเบาหวานนะคะ มาการงานค่ะ เป็นช่วงงานเติบโตรวดเร็ว งานเยอะ งานหนัก เป็นช่วงการทุ่มเทเต็มที่ เรียกว่าน้ำขึ้นรีบตัก ผลประโยชน์ก็มาค่ะ เยอะ ก็ขอให้ คุณสมหวังนะคะในการ กับช่วงเวลาดีๆนี่ค่ะ คนทำงานประจำก็ได้เลื่อนขั้น มีตำแหน่งดีๆเข้ามานะคะ คนทำธุรกิจส่วนตัวก็มีช่องทางขยับ ไปได้ จนอาจต้องหาคนมาทำช่วยค่ะ งานเยอะงานรุ่งค่ะ การเงินเป็นสัปดาห์ที่มีเงินมากค่ะ มีมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา จะได้เงินจากสิ่งที่คุณชำนาญ ฝีมือของคุณหรืออะไรที่คุณถนัดนะคะ จะเป็นเงินเป็นทอง บางคนก็ได้จากค่าเช่า ค่าลิขสิทธิ์ รายได้จากอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน อย่างนี้นะคะ หรือค่านายหน้า การเงินคนวันศุกร์ตลอดสัปดาห์ รับและจ่ายสะดวกค่ะ ไม่ติดขัด มีเก็บด้วยนะคะ ความรักค่ะ เป็นช่วงที่คนวันศุกร์ดูดีมีเสน่ห์ ทั้งคนโสดคนม่าย มีคนมารุมรักนะคะ สนใจ ไปทุกที่ก็มีคนสนใจค่ะ ส่วนคนมีครอบครัว ก็ระวังเกิดปัญหามือที่สาม เพราะคุณมีเสน่ห์ อาจจะมีคนมาหลงรัก มาชอบเพิ่มขึ้นค่ะ จากที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีเพิ่ม ขอให้มั่นคงเด็ดเดี่ยว เราก็จะไม่สูญเสียในสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้ดีกว่าเดิมนะคะ การไม่รู้จักพอคุณอาจไม่ได้เจอตลอดชีวิต แม่หมอเป็นกำลังใจให้ คนวันศุกร์นะคะ ขอให้มีความสุข ในการทำงานการใช้ชีวิตตลอดสัปดาห์ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แม่หมอจะได้มา บอกดวง จะได้มีกำลังใจค่ะ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่